อ่ะที่รักกลับมาเหรอ
อืม
หนูเป็นไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้เป็นอะไรก็แค่เหนื่อย
นี่ถ้าหนูเหนื่อยหนูขึ้นไปพักก็พอไม่ต้องวางแรงขนาด
รู้แล้วนะเลิกบ่นสักทีเถอะ
หนูไปโมโหใครมาเนี่ย
หนูไม่ได้เป็นอะไรหนูไม่ได้โกรธใครพี่เลิกเซาซีสักทีได้ไหม
ตั๊กในความสัมพันธ์ ทำไมเราต้องหงุดหงิดใส่กันอย่างไร้เหตุผลด้วย ที่รักฟังพี่ก่อนได้ไหม ตั๊ก พี่งงไปหมดแล้วนะหนูเข้ามาบ้านก็หงุดหงิดใส่พี่เลยอ่ะพี่ทำอะไรให้หนูไม่พอใจเหรอหนูบอกพี่สิตั๊ก
ก็คิดเอาเองสิ
หนูก็พูดมาสิถ้าหนูไม่พูดแล้วพี่จะรู้ไหมอ่ะพี่อ่านใจหนูไม่ได้สักหน่อย มีปากก็พูดเถอะพี่ขอร้องแหละตั๊กนะ
ช่วยเลิกบ่นสักทีได้ไหมน่ารำคาญชิบหายเลย
มีเรื่องอะไรก็ไม่เคยบอกผมเองก็เดาไม่ออกเหมือนกันน่ะและก็หงุดหงิดแบบไม่เลือกที่เลือกเวลาด้วย โอ๊ยโอ๊ย หนูทำอะไรเนี่ยพี่ทำอะไรให้หนูไม่พอใจอีกอะ โอเคถือว่าพี่ไม่ได้พูดแล้วกันเดี๋ยวพี่จะออกไปข้างนอกอะหนูก็ทะเลาะกับไม้ถูพื้นต่อไปแล้วกันนะคะ จนทำให้ผมไม่กล้าทำอะไรเลยเพราะกลัวว่าจะทำผิดอีกเอาอะไรไหมเดี๋ยวซื้อมาฝาก
ไม่เอา
โอเคค่ะไม่เป็นไรสุดท้าย สิ่งที่ทำได้ก็คือ ออกให้ห่างๆเธอไว้ นี่ตั๊ก ออกมาพูดกับพี่หน่อยนะคือตอนนี้พี่ไม่กล้าทำอะไรแล้วอ่ะทำอะไรหนูก็งอนพี่หมดเลยอ่ะเช้าก็งอนเย็นก็งอนพี่ไม่รู้พี่จะง้อยังไงแล้วพี่ง้อจน คุยกับพี่หน่อยนะตั๊ก
ว่ากันว่าคนที่รักเราจริงจะรู้ว่าเราเป็นอะไร แต่คนที่ไม่รักจะไม่มีวันดูออก
ที่รัก วันนี้เลิกงานกี่โมงจ๊ะ ว่าจะชวนไปกินซอยจุ๊
หนูยังไม่รู้เลยอะวันนี้งานเยอะมากเลยแถมมีทำโออีกยังไงหนูโทรหาพี่อีกทีนึงนะคะ
นัตตี้แฟนแกนี่ดีกับแกจังเลยเนาะ
แน่นอนดิแกผู้ชายเนี่ยถ้าเขารักเราจริงอะเขาทำได้ทุกวิถีทางนั่นแหละเพื่อให้เรารู้ว่าเขาแคร์เรามากแค่ไหน
พอนัตตี้พูดแบบนี้ ยิ่งทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีเข้าไปอีก
ฮัลโหล
ทำไมวันนี้ทั้งวันไม่โทรหากันบ้างอะ
เอ้าก็ไม่ได้มีธุระสำคัญอะไรสักหน่อยจะให้พี่โทรทำไมหนูเองก็ทำงานอยู่ไม่ใช่เหรอพี่ไม่อยากกวน
วันนี้หนูทำโอทีนะอาจจะเลิกดึก
โอเคครับงั้นก็สู้ๆนะ
เฮ้ยพี่วัดเดี๋ยวก่อนดิ แล้วนี่พี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
พี่ก็อยู่บ้านไง พี่หิวก็เลยทำอะไรกินเมื่อกี้
หนูอยากกินด้วยอ่ะ
หนูตั้งใจทำงานไปเถอะ กลับมาแล้วค่อยว่ากัน
เมื่อเรารู้สึกไม่โดนแคร์ หรือใส่ใจมากพอ พอเห็นหน้าก็ยิ่งทำให้รู้สึกหงุดหงิด
ที่รัก ลงมาแล้วเหรอ หิวแล้วดิ พี่ซื้อของกินไว้ในตู้เย็นเยอะเลยนะ มีทั้งโยเกิร์ตนมแล้วก็น้ำอัดลมอ่ะ หนูจะกินอะไรหนูก็เลือกได้เลย
แล้วการที่ผู้ชายไม่รู้ใจเรา ก็แปลว่าเขาไม่ได้รักเรามากพอ จริงหรือเปล่า ทำอะไรอยู่เหรอ
พอดีพี่จิบชาอยู่กับไฟอ่ะ หนูมีอะไรหรือเปล่าคะ
เย็นนี้พี่ว่างไหม มารับหนูหลังเลิกงานหน่อยสิ หนูอยากกินชาบูอ่ะ
ได้สิ ไม่มีปัญหาหรอกนะ เออ หน้าปากซอยบ้านเรามีร้านชาบูเปิดใหม่ด้วย เดี๋ยวพี่พาไปลอง
อืม โอเคค่ะ
ได้จ้ะแล้วเจอกัน จุ๊บจุ๊บ เจ๊เอ๋
อ้าว ทำไมมาเร็วจังเลยอ่ะ นี่ เหลือเวลาอีกตั้ง 45 นาทีเลยนะกว่าหนูจะเลิกงาน
ก็หนูโทรหาพี่ทั้งทีอ่ะ พี่ก็เลยต้องรีบมาให้กำลังใจไง ถ้าพี่มาสายเดี๋ยวหนูก็ชักสีหน้าใส่พี่อีกอ่ะ
อะไร หนูไม่เคยชักสีหน้าใส่พี่ซะหน่อย
เหรอหนูแหละชักสีหน้าใส่พี่ งอนพี่ได้ภายใน3 วิ แต่พองอนะ3 ชั่วโมงกว่าจะหายอ่ะ พี่ก็เลยมารอที่นี่ดีกว่า
แล้วนี่ซื้ออะไรมาเหรอ
อ๋อ พี่ซื้อชานมไข่มุกมาฝากหนูด้วย กลัวหนูหิวให้หนูกินรองท้องก่อน นี่ซื้อมา2 แก้วเลยนะ เดี๋ยวหนูก็งอนพี่อีกว่าซื้อมาน้อยจัง ทำไมอ่ะ หนูไม่ชอบเหรอ
ตกใจอะไรขนาดนั้นน่ะ หนูไม่ได้งอนพี่สักหน่อย
ที่รัก พี่ตกใจหมดเลย โล่งอกไปที นึกว่าโดนอีกแล้วอ่ะ นี่หนูรู้ไว้นะ ถ้าหนูอยากได้อะไรอยากทำอะไรต้องการอะไร บอกพี่ตรงๆได้เลย ถ้าพี่ทำให้ได้ พี่ก็จะทำให้ทั้งหมด ไม่ต้องให้พี่เดาหรอก พี่อ่านใจคนไม่ออกอ่ะ ถ้าพี่อ่านออกกว่านี้ พี่คงเป็นหมอดูไปแล้วมั้ง และหนูจำไว้นะ พี่รักหนูมากกว่าที่หนูคิดไว้ซะอีก โอเค งั้นเดี๋ยวหนูทำงานต่อก็ได้ งั้นเดี๋ยวพี่ไปรอตรงนี้นะ
อย่าคาดหวังหรือจินตนาการในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น การที่เราจะมีความรักที่ดี เราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา